ช่วงนี้เรามาเรียนรู้กายภาพบำบัดจากป้าต้อยและพี่ๆอสม.ว่าจะมีวิธีเคล็ดลับการบริหารร่างกายให้กับผู้ป่วยอย่างไรกันบ้างไปรับชมกันครับ
ขั้นแรกนะคะการดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนาะเราก็ต้องดูแลสุขภาพใจก่อน
ใช่
อย่างเช่นวันนี้นาเลเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
หันมาทางนี้สิ
หันทางนี้
เป็นยังไงมั่งวันนี้สบายดีไหม กินข้าวหรือยังคะ ยังไม่ได้กินมื้อเย็นนะคะ
อ่า
เดี๋ยวแฟนก็ซื้อเดี๋ยวแฟนเขาเอามาให้กินเนาะตอนเย็นเนาะ อันเนี้ย ดูแลสุขภาพใจแล้วเราก็ต้องมาดูแลสุขภาพกายด้วยนะคะผู้ป่วยติดเตียงมักจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนาะไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ขอติดเนาะ
ก็จะนวดนะนวดกล้ามเนื้อมัดเล็กๆมัดเล็กก็คือต้นแขนเล็กๆนะคะ
ไอ้นี่ติดได้ใช่ไหม
ตอนนี้เขาเรียกมัดเล็กอันนี้มัดใหญ่นะ
ทำได้ไหมเนี่ยได้ใช่ไหมอ๋อได้เออ
ข้างนี้ก็จะเป็นอัมพฤกษ์ไปแล้วอัมพาตไปแล้วเนาะใช้ไม่ได้อันนี้เราไม่สามารถทำได้เพราะเขาติดข้อติดไปแล้วนะคะข้อติดไปแล้วแล้วมันจะเจ็บถ้าไปทำก็จะเจ็บมากๆหมอบอกนะ
ทางนี้ไม่ได้ อ๋อถ้ายกข้างนี้ข้างนี้จะเก๊ก
อันนี้เราก็มานวดอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
นี่เราต้องนวด
สีคะ
มันเยอะ
ลุงเลเลยเจ็บเจ็บเจ็บอะเจ็บเจ็บจะมีการเก๊ก
เก๊กเก๊กพอเรายกนี่มันจะเก๊กปะ
อันเนี้ย
ต้องนวด
ต้องสอนให้เขาทำมือ นะรู้จักยกมืออันนั้นเลยยกแขนนี่
อ๋อยกได้ยกได้อ๋อยกเก่งเก่ง
ยกแขนยกแขน ยกมือ
ยกแขน
ยกมือขึ้นชูสองนิ้วดิ
สองนิ้ว
สองนิ้วสองนิ้ว
สองนิ้วนี่ชูอย่างเงี้ยสองนิ้ว
สองนิ้ว
ไม่ได้มองทางนู้นเลย
ไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> สองนิ้วอ่ะสองนิ้วสิแต่
สองนิ้ว อ่า
เก่งมาก กำกำปั้นดิ กำกำปั้นกำปั้นเป็นยังไง
อ่า ปั้นเนี่ยปั้น
กำกำปั้นกำปั้น เนี่ยกำปั้นสู้สู้เอ้ยสู้
เอ อสู้สู้
เจ๋ง
อ่าเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เดเจ๋ง แน่เนาะ
อืม
สบายมากเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เราเดินละ
ไอ้นี่ขาติดนั่นเนี่ย
ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพใจนะคะไม่ใช่แค่ คนป่วยอย่างเดียวแต่ต้องดูแลภรรยาเขาด้วยให้กำลังใจภรรยาเขาด้วยนะในการมีกำลังใจในการดูแลนะไม่ใช่ว่า ผู้ป่วย ติดเตียงแล้วเนี่ย
เก๊กขัง
เมียก็ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเราต้องให้กำลังใจเมียเขานะเพราะเขาจะได้สู้ต่อไปนะคะสู้เพื่อสามีสุดที่รักนะคะแล้วก็เรื่องของ อันนี้นะคะกล้ามเนื้อเนาะ
ไม่ต้องเก๊กไม่ต้องเก๊กเอาปล่อยลงมา
ก็ต้องค่อยๆทำนะ
ปล่อย
เพื่อให้ขยับแข้งขยับขาได้ดีขึ้นกว่านี้นะจะได้ ดำรงชีวิตต่อไป
ไอ้นี่ข้างเนี่ยจะเก๊ก
ในได้นะคะ